กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลนะครับพบกับผมแอดมินเม้งเช่นเคยนะฮะ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการทัวร์ pre-season ลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับปิดฉากที่ญี่ปุ่นนะครับทัวร์เอเชียนะฮะ ก็ เอาชนะทางฝั่งของโยโกฮาม่าเอฟมารินอสไปนะครับ 3-1 นะครับพลิกกลับมาเอาชนะได้นะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นการ ปิดฉากทัวร์เอเชียนะครับด้วยชัยชนะน่าประทับใจนะ โดยนำไปก่อนเนี่ยต้องบอกว่า ลิเวอร์พูลนะครับ ก็ยิงคืนได้3ลูกรวดเลยนะครับแล้วก็ต้องบอกว่ามีแต่ลูกสวยๆทั้งนั้นนะครับทั้งการเข้าทำของ ทางฝั่งของฟิมปงการประสานงานซาร่ากับเวียตนะครับโดยลิเวอร์พูลได้ประตูจากฟลอเรนเวียตนะครับลูกแรกนะครับยิง จากการแอสซิสต์ของซาร่าลูกที่2นะครับได้จากเทรนิโอนี่นะครับจากการแอสซิสต์ของฟิมปงนะครับ คลอสมาอย่างสวยนะครับและลูกสุดท้ายเนี่ยโอ้โหพี่น้องเอ้ย มันแมนเด็ก16ปีอยู่ครับ โอ้โห ลิโอเอ็นคูโมฮานะครับยอดเยี่ยมสุดๆนะครับยิงลูกปิดท้ายลูกที่3นะครับยิงฝังเลย เป็นการเลี้ยงตัดเข้าในมานะครับหลอกผู้เล่นของ โยโกฮาม่าเอฟมารินอสเนี่ย 2-3 คนนะครับแล้วก็ยิงหักข้อไปอย่างสวยงามนะครับจบเกมเราชนะไป 3-1 นะครับแต่ว่าความรู้สึกนั้นนะครับ ปลื้มปริ่มเหลือเกินนะฮะ ก็ ต้องบอกว่าระบบการเล่นที่หลากหลายนะครับหลังจากเกมที่แพ้มิลานมาเนี่ย มาเปลี่ยนใหม่เลยนะในเกมนี้นะครับต้องบอกว่า เป็นนิมิตหมายอันดีนะครับฉะนั้นแล้วนะครับเรามาพูดคุยหลังเกมกันหน่อยมีอะไรให้พูดถึงกันบ้างนะครับแฟนๆก็อย่าลืมร่วมสนุกกันคอมเมนต์ใต้คลิปนะ ว่าคิดเห็นกันอย่างไรนะครับก็ต้องว่าเกมนี้นะครับมาดู line up กันก่อนนะครับเป็นการเปิดตัวนักเตะใหม่อย่างเช่นฮูโก้เอเกติเก้นะครับวันนี้ได้ลงเล่นในครึ่งแรกนะครับถามว่ายอดเยี่ยมไหมก็โอเคนะครับผมให้ผ่านนะครับ เดี๋ยวมาดู line up กันก่อนนะครับลิเวอร์พูลจะมาภายใต้ระบบ 4-3-3 นะครับ ก็ต้องบอกว่า เป็นกลยุทธ์ที่อาร์เนอ สล็อต น่าจะใช้นัดเปิดฤดูกาลนะครับมีโอกาสเลยนะครับแผนการเล่นนี้นะฮะ ผู้รักษาประตูเป็นจอร์จี้มามัดดาชิวิลี่นะครับต้องบอกว่า วันนี้โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ การเล่นกับเท้าได้ดีเลยนิ่งนะครับแล้วก็ มีจังหวะเซฟด้วยนะครับ ได้เป็น ตัวจริง เต็ม 90 นาทีเพราะว่าอาริซงเบเกอร์นะครับ มีปัญหามีติดธุระด่วนนะครับกลับบ้านก่อนนะครับฉะนั้นตรงนี้เนี่ย จะได้เป็นโอกาสนะครับแต่ถ้าหาก เป็นศึกพรีเมียร์ลีกน่าจะเป็นอลิซงนะครับกลับมาเป็นมือหนึ่งนะฮะ เรามาดูแผงหลังกันหน่อยแผงหลังเนี่ย4คนนะครับน่าจะใช้ชุดนี้นะลงเล่นนัดเปิดฤดูกาลเจอกับบอร์นมัธนะครับมีโอกาสเลยนะฮะกองหลังนะครับมี เคอร์เกสทางด้านซ้ายนะครับน่าจะเป็นตัวจริงนะครับ ของศึกพรีเมียร์ลีกนะครับนัดแรกที่เจอบอร์นมัธนะครับส่วนเซนเตอร์เป็นฟันไดกับโกนาเต้นะครับ ส่วนฟูลแบ็กขวาเนี่ยนะฮะต้องมาลุ้นกันอีกทีนะครับ แบดลี่นะครับเกมนี้ได้ลงก่อนฟิมปงนะครับแต่ฟอร์มไม่ ดีเท่าฟิมปงนะครับฟิมปง ดูแล้ว น่ากลัวกว่านะครับฉะนั้นตรงนี้เป็นการต่อสู้กัน ในตำแหน่งฟุลแบ็กขวานะครับตรงนี้ แย่งกันดูเดือดแน่นอนนะครับแบดลี่เนี่ย วันนี้เนี่ยก็ถือว่าฟอร์มยังไม่เด่นเท่าฟิมปงนะครับฟิมปงมันมีทั้งโอ้ยเติมเกมลุกสุดเส้นมีแอสซิสต์ด้วยนะฮะ มันแลนเร็วอีหลีพี่น้อง แลนโคตรไวเลย แลนอันว่ามันสิเลนเป็นปีกขวาไปแล้วนะครับ แต่เรื่องเกมรับนี่แบลลี่อาจจะดูดีกว่านิดหน่อยนะฮะแต่ว่าเกมรุกเนี่ยฟิมปงมาแน่นอนนะครับจังหวะคอร์สเนี่ยได้ลุ้นกับทุกลูกเลยนะฮะ นี่คือแนวรับนะครับต่อมาเรามาดูตรงกลางนะครับตรงกลางเนี่ย แมตช์ที่แล้วเนี่ย โซโบก็ได้ลงตัวจริงคู่กับเวียนเลยนะครับเกมนี้มาอีกนะครับฉะนั้นเนี่ย ดูลึกๆนะครับดูอ่านใจอาร์เนอร์สล็อตน่าจะส่ง2คนนี้ลงเล่นร่วมกันแล้วล่ะนะครับ แล้วทั้ง2คนนี้เนี่ย ลงเล่นร่วมกันแล้วก็ เข้าขากันด้วยนะครับสังเกตดู โซโบสไลกับเวียตเนี่ยนะครับตอนแรกนึกว่าจะมาแย่งตำแหน่งของโซโบสไลเลยนะครับ อาจจะเป็นไปได้ที่จะเล่นร่วมกันนะฮะ วันนี้เวียตก็เล่นยอดเยี่ยมนะเล่นดีเลยนะครับแล้วก็โซโบก็มาตรฐานเดิมนะครับส่วนอีกคนหนึ่งก็เป็นกลางเฟนแบกนะครับ ส่วนกลางเฟนแบกนั้นนัดแรกที่เจอกับบอร์นมัธน่าจะไม่ได้ลงนะเพราะติดโทษแบนนะครับฉะนั้นก็จะเป็น หน้าที่ของอเล็กซิสแม็กลิสเตอร์นะครับฉะนั้นตรงกลางเนี่ยอาจจะเป็นโซโบเวียตแล้วก็ แม็กลิสเตอร์นะครับลงเล่นนัดแรกนัดเจอกับบอร์นมัธนะครับในศึกพรีเมียร์ลีกนะครับ ต่อมาเรามาดูแนวรุกกันหน่อย แนวรุกต้องบอกว่า ก็น่าจะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะแต่ เหลือไว้ ตำแหน่งหนึ่งก็คืออีซักแล้วกัน <laughs> ตอนนี้กำลังใกล้ที่จะปิดดีลนะครับแนวรุกมีกัปโปทางด้านซ้ายนะครับวันนี้ฟอร์มก็ ยังไม่ค่อย จัดจ้านเท่าไหร่นะครับส่วนหน้าตัวเป้าฮูโกเอเกติเก้นะครับฟอร์มวันนี้ก็ถือว่าผ่านนะผมชอบเลยนะครับการเล่นร่วมกับทีมนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยผมชอบในการวิ่ง pressing แดนบนนะครับขยันจริงๆนะครับ แล้วก็บอล จังหวะแรกเนี่ยทำได้ดีนะครับแล้วก็ พร้อมยิงตลอดเลยนะครับแต่มี เรื่องที่จะต้องแก้ก็คือการเสียการครอบครองบอลบ่อยไปหน่อยในวันนี้เสียประมาณ3ครั้งนะครับแต่เข้าใจได้นะเพราะว่า สนามแม่งห่วยนะครับสนามจังอีหยังพี่น้องเอ้ยสนามอัน มีแต่อัน เป็นก่อนไม่ก่อนจังอีหยัง <laughs> สนามเนี่ยคือแอบหวังนะว่า เล่นที่ญี่ปุ่นเนี่ยสนามต้องเนียนกริปนะครับพอมาเจอจริงๆเนี่ยสนามโอ้ไม่ได้เรื่องเลยนะครับ ก็ต้องบอกว่ากว่าที่ลิเวอร์พูลเนี่ย จะ ปรับตัวได้ก็20 นาทีกว่านู่นนะครับกับการครอบครองบอลให้มันได้เพราะสนามมันไม่ดีนะครับพอเตะไปแม่งก็ ลุดออกมาเป็นก่อเป็นก่ออยู่นะครับสนามห่วยนะครับวันนี้นะครับส่วนด้านขวาก็เป็นโมเมดซาร่านะครับ นี่คือ line up ลิเวอร์พูลนะครับส่วนตัวสำรองก็มี นีโอนี่นะครับสตีเฟนสันมอร์ตันเอ็นคูมฮาฟิมปงโรเบสันสมิการ์เอเลียตโจนแม็กลิสเตอร์นูนเยสเอนโดนะครับเปซี่แล้วก็วูดแมนนะครับผู้รักษาประตูนะครับ เรามา ดูกันหน่อยเกมนี้เห็นอะไรกันบ้างนะครับเริ่มต้นที่ฟอร์มของฮูโกเอเกติเก้กันหน่อยนะครับ หลังจากซื้อมานะครับก็ได้ลงเล่นเป็นตัวจริงเลย45นาทีแรกนะครับ ย้ายมาใหม่นะครับ ต้องบอกว่าเกมนี้เนี่ยน้องมันยังไม่ฟิตนะท่านผู้ชมต้องบอกไว้ก่อนนะครับ เพิ่งซ้อมกับทีมได้ประมาณ 2-3 วันนะครับได้ลงตัวจริงเลยนะครับวันนี้ ถามว่าเล่นดีไหมนะครับเอาเป็นว่า มันยังมองอะไรไม่ออกนะครับแต่มองเห็นถึงศักยภาพแล้วกันนะครับ เกมนี้น้องมันแสดงให้เห็นถึงการวิ่งไล่บอลที่ดีเลยนะครับวิ่งแบบ ไปกดดันผู้รักษาประตูโยโกฮาม่าเอฟมารินอสต้องหลายครั้งนะครับวิ่งไล่ให้ในแดนบนได้ดีเลยนะครับเหลือแค่ เรื่องความฟิตเท่านั้นแหละนะครับ ส่วนการเชื่อมเกมนะครับวันนี้ก็ทำได้ดีถอยลงมาต่ำมาเชื่อมเกมกับฟอร์เรนเวียตนะครับโซโบนะครับเชื่อมกับกาเบแบกไปเชื่อมกับซาร่าก็เห็นนะฮะ มาเชื่อมทางด้านซ้าย กาโปก็มานะครับเชื่อมเกมได้ดีนะ แล้วก็ ดูแล้วเป็นกองหน้าสไตล์พร้อมยิงเลยนะครับ แล้วก็บอลจับบอลแรกเนี่ยดีนะครับไม่ลั่นเหมือนนูนเยสนะฮะอันนี้สำหรับ ความคิดของเอ็นมีนะครับใครคิดต่างก็แย้งได้เลยนะครับฉะนั้นตอนนี้เนี่ย มีจุดที่ต้องแก้ก็คือการเสียการครอบครองบอลไปนะครับ 2-3 ครั้ง ยังควบคุมบอลได้ไม่ดีนักนะครับก็ สิ่งเหล่านี้มันจะพัฒนาเองนะครับเพราะเขายังไม่ได้เต็มร้อยเท่าไหร่แต่ตอนนี้เนี่ย คือ ที่เสียบอลเนี่ยไม่ได้ว่าอะไรนะมันอยู่ที่สภาพสนามที่ มันแย่ไงมันก็เลยทำให้เล่นลำบากหน่อยนะครับฉะนั้นตรงนี้ฮูโกเอกิเกียนะครับเดี๋ยวรอ ฟิตกว่านี้ผมว่า มีอนาคตเลยแล้วก็ ฉายแววอยู่นะครับแต่ยังไม่เต็มที่เท่าไหร่ ส่วนถ้าอีซักมาแล้วจะเป็นยังไงก็ มีโอกาสได้เล่นกองหน้าคู่นะ อันตรายเลยนะฮะฉะนั้นต้อง เอาใจช่วยดาวินนูนเยสเลยนะครับดาวินนูนเยสนั้น โอ้ บอกแล้วก็ ไม่น่าจะไหวนะฮะเพราะนูนเยสได้ลงในครึ่งหลังเนี่ยแทบไม่มีโอกาสเลยหายไปจากเกมเลยนะครับ พอ จะได้บอลจะมีโอกาสยิงก็ทำไม่ได้นะครับเหมือนเดิมนูนเยสนะครับ ต่อมาเรามาพูดถึงเรื่องของ ดาวรุ่งกันหน่อยนะครับไม่พูดไม่ได้เลยนะครับเกมนี้เป็นพระเอกเลยนะ <laughs> นั่นก็คือลิโอเอ็นคูโมฮานะครับ เกมนี้โอ้โหท่านผู้ชมครับ ยอดเยี่ยมมากนะครับคือน้องแม่งแบบ อีหยังวะ บ่น่าเชื่อได้พี่น้อง16ปีครับดูจังหวะกระชากลากเรือนะครับดูครับเลี้ยงตัดในแล้วก็ยิงด้วยเท้าขวานะครับ โอ้ย16ปีอย่าง17มันเล่นได้ซ้ำนี้เลยบอกพี่น้อง สุดยอดครับ ฉะนั้นตรงนี้แอดมินเคยบอกไปแล้วนะครับขึ้นชุดใหญ่ได้แล้วนะครับแล้วซ้ายเนี่ยเราขายดีอาร์ตไปนะครับเอ็นกูฮาต้องมาแล้วนะฮะ ก็ต้องบอกว่าเกมนี้เนี่ยโอ้โห คือมันสร้างความตื่นเต้นทุกวินาทีที่ได้บอลเลยนะครับด้วยทักษะการเลี้ยงบอลที่เยี่ยมนะครับ และดูเฉียบคมอย่างน่าเหลือเชื่อนะฮะจังหวะจบสกอร์นะครับเกือบยิงได้2ลูกเลยนะฮะมีจังหวะเลี้ยงหลบผู้เล่นของมารินอสถึง3คนนะครับแต่ยิงติดเซฟนะครับจากนั้นดูการหน้านะครับโอ้โหสล็อตชอบแล้วล่ะดูลงให้ลงเล่นขนาดนี้นะครับผมว่าโอ้บัวตังซื่อปีกซ้ายพี่น้องนี่แหละของจริงนะครับส่วนอีกคนหนึ่งก็คือตำแหน่งกองกลางนะครับก็คือเทนิโอนี่นะครับ โอ้ยหมอนี่แห่งสุดยอดพี่น้องเอ้ย คือ เทนิโอนี่เนี่ยผมจ้องเลยนะผมจ้องดูเลยวิธีการเล่นนะครับแม่งโคตรนิ่งนะแล้ววันนี้ยิงด้วย1ลูกนะครับ จังหวะกระโดดถีบบอลเข้าไปนะครับจังหวะการยืนตำแหน่งนะครับจังหวะการวิ่งสอดจังหวะการเล่นร่วมกับเอ็นคูมูฮานะครับเขาเป็นมูกันนะในทีมU20กว่าปี แล้วขึ้นสู่ทีมใหญ่พร้อมกันมันลงตัวจริงๆนะฮะวันนี้เนี่ยจังหวะเล่นร่วมกับเคอร์ติสโจนจังหวะเล่นร่วมกับแม็กอลิสเตอร์เนี่ยยอดเยี่ยมนะฮะสำหรับเทนิวนี่นะครับนิ่งเหลือเกิน แย่งบอลยากแห้งนะครับจังหวะมันได้หมดเลยนะครับโอ้สุดยอดดีๆดูเหมือนว่า2คนนี้เนี่ยน่าจะขึ้นชุดใหญ่ แน่นอนแหละครับ บ่เอาขึ้นชุดใหญ่เดี๋ยวสิว่าแนวไหนล่ะพี่น้องเอ่ย นะฮะ สำหรับเอ็นคูโมฮาและก็เท นิโอนี่นะครับ ส่วนอีกคนหนึ่งที่ไม่พูดไม่ได้เลยนะครับนั่นก็คือฟลอเรนเวียตนะครับ เกมนี้ถือว่าฟลอเรนเวียตนะครับ เป็นนักเตะที่ แฟนๆเนี่ยฝากความหวังไว้เยอะนะครับเข้าใจนะครับหลังจากโดน นัดแรกที่ไม่มีสถิติแอสซิสต์ก็ไม่มีประตูไม่มีนะครับสร้างสรรค์เกมไม่มีมาเกมนี้จัดให้ซะเลยนะฮะ กูยิงไงมึงเลยเด้อบักแดมันเบานะ แล้วยิงจังหวะยิงสอนเขายิงเต็มข้อล่อเต็มแข้งนะฮะ เกมนี้ ต้องบอกว่าเวียตนะครับ คือ เริ่มจะเข้าระบบแล้วนะครับเหมือน ซึมซับระบบของสล็อตละเริ่มรู้แล้วนะฮะ มีการเล่นชิ่ง 1-2 จ่ายบอลทะลุทะลวงได้ดีนะครับแล้วก็มีการ เทคนิคแพรวๆนะฮะแล้วก็การเล่นร่วมกับซาร่าทางด้านขวานะครับแล้วก็ การเล่นร่วมกับเคอร์ติสโจนหรือแม้แต่การเล่นร่วมกับโซโบสไลนะครับบอลจังหวะแรกเขาเนี่ยเนียนตาเหลือเกินนะครับเดี๋ยวรอ ปรับเคมีให้เข้ากันเสียก่อนนะครับ เรื่องปรับความเข้าใจกันผมว่า ไม่ยากนะฮะน่าจะ ลงตัวนะครับและก็น่าจะเป็น นักเตะที่ ลิเวอร์พูลตามหามานานคนนี้แหละใช่เลยนะครับ ผมว่า มาแน่นอนนะครับสำหรับฟลอเรียนเวียตนะครับ ส่วนคนอื่นๆนะฮะที่เห็นในเกมนี้ครับโคดี้กัปโปก็โอเคนะครับก็ถือว่า พอไปวัดไปวาได้นะครับ ส่วน ดาวินนูเยสนะครับ ก็อนาคตก็คงจะ ยากแล้วล่ะนะครับดูแล้วนะครับมีข้อบกพร่องเดิมๆนะครับ นั่นก็คือ ได้โอกาสแล้วยังจบไม่ได้นะครับมีจังหวะหนึ่งที่มีโอกาสยังจบไม่ได้นะครับ ส่วนคนอื่นๆฟิมปงเนี่ยโอ้ฟิมปงเนี่ยถือว่าโอเคเลยนะครับ บูบวาบเติมเกมทางด้านขวาอย่างกับเล่นไปปีกขวาเลย <laughs> นะฮะ ก็ถือว่าวันนี้โชว์ฟอร์มดีลูกคอสสวยนะฮะโค้งๆนะฮะของเขา นะครับส่วนคนอื่นๆซามิการ์ดก็จับไปเล่นเป็นหลังนะครับ ตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กนะครับกำลังฝึกในตำแหน่งนี้อยู่มั้งนะฮะเดี๋ยวรอดูว่า อาจจะเป็นตำแหน่งใหม่นะครับ ส่วนเอนโดนะครับก็เล่น หลังวันนี้โชว์เลยนะ <laughs> มี จังหวะ ล็อกหลบได้รับเสียงปรบมือกึกก้องทั่วสนามเลยนะหลบ2หลบ3มาได้เพื่อนก็ถือว่า เล่นดีนะครับมาเล่นเป็นเซนเตอร์เล่นหลังนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นความภาคภูมิใจของชาวเอเชียนะครับของญี่ปุ่นนะครับ อ่ะคนอื่นคนไหนอีกนะ มีไหม มี ทางฝั่งของ แอนดรูโรเบอร์สันนะครับก็โอ้มันไม่ได้จ้องไงก็เลยไม่รู้ฟอร์มนะครับดูคนอื่นเยอะไปหน่อยอาร์วีเลียดก็ ไม่ค่อยได้บอลนะครับไม่ค่อยได้บอลมากนักนะฮะ แม็กลิสเตอร์ลืมพูดนะครับแม็กลิสเตอร์ก็กลับมาลงสนามอีกครั้งนะครับ เหลือแค่ความฟิตแหละก็ถือว่า ค่อยๆเรียกความฟิตไปนะครับส่วนฟอร์มการเล่นยัง มีส่วนสำคัญกับลิเวอร์พูลอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ยัง ทนุถนอมไว้ก่อนนะครับอย่าเพิ่งเล่น หนักเลยนะเดี๋ยวเจ็บมาอีกจะยากนะครับ อ่ะเห็นแค่นี้แหละอ่ะแฟนๆว่ายังไงนะฮะพิมพ์มาบอกกันหน่อยนะครับเราก็ปิดฉากทัวร์ pre-season ที่เอเชียที่ญี่ปุ่นนะครับชนะไป 3-1 เดี๋ยวกลับไปที่แอนฟิลด์นะครับจะมีเกมอุ่นเครื่องนะครับ อีก2เกมพบกับแอตเลติกบิลเบานะครับ แบบปิดหรือแบบเปิดนะที่แอนฟิลด์เนาะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่เหลืออีก2เกมนะครับ2เกมในวันเดียวเลยมั้งนะฮะถ้าจำไม่ผิดนะครับในส่วนของจบอุ่นเครื่องแล้วก็ ไปเล่นในศึก Community Shield พบกับคริสตัลพาเลซนะครับในเดือนสิงหาคมนะแล้วก็เปิดพรีเมียร์ลีกเจอกับบอร์นมัธนัดแรกนะครับ แฟนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรเห็นอะไรบ้างในเกมนี้พิมพ์มาบอกกันหน่อยนะครับแอดมินก็ นั่งดูจ้องแต่เอ็นคูโมฮานะครับโอ้คือเชียร์มากเลยครับชอบมากคนนี้นะฮะอ่ะพิมพ์มาบอกกันหน่อยว่าคุณเห็นอะไรในเกมนี้แล้วกลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ